หล่อช่วยไหมตรวจเช็คคุ้มค่ามั่นใจไม่ไปคงไม่ได้ละ
เลี้ยวซ้ายมาที่ออโต้แบ็กศูนย์บริการรถยนต์ ครบเคลียร์จบทุกเรื่องรถออโต้แบ็กที่หนึ่งเรื่องความจริงใจ เชื่อมั่นได้ทุกบริการโทร ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปดพัน เดี๋ยวมาเลย
พวกเรา จิตอาสา
มาสิมา ร่วมใจกัน
ก้าวไป คือสร้างสรรค์
ด้วยพลัง เป็น
เป็นหนึ่งเดียว
F M ninety-one Trafficpro.
สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของเที่ยงวันเดินทาง สวัสดีค่ะพี่ต้นณทัยรัตน์
สวัสดีค่ะอันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเที่ยงวันเดินทาง
ค่ะ
วันจันทร์ต้นสัปดาห์วันนี้นะคะ เปิดต้นสัปดาห์มาเหมือนจะหนาวหนาวหรือยัง
อืม มีความรู้สึกเมื่อวานมันหยุดพี่ต้น
นะคะ
อยู่ที่บ้านรู้สึกว่าอากาศเย็นเพราะว่าสังเกตจากแมวที่บ้าน
เนี่ยกทมเขาก็บอกแล้วเหมือนกันไงว่าช่วง
อ่า
สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม นี้เตรียมพร้อมนะใช่
จะเย็นแล้วใช่ไหม
เพราะว่าเรื่องของอากาศแปรปรวนด้วยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะเผื่อใครที่เดินทางเนาะแล้วก็
อืม ค่ะ อื ม
ต้องสัมผัสกับอากาศแบบนี้ด้วยแล้วไทยตอนบนจะมีฝนด้วยไงนะคะภาคตรงภาคใต้ก็เหมือนกันที่มีการประกาศเตือนกันมาก่อนหน้านี้นะคะเผื่อใคร
อืม อื ม ค่ะ
เอ่อเดินทางอยู่ก็จะได้ทราบเป็นข้อมูลแล้วก็วันนี้นะคะวันนี้เปิดต้นสัปดาห์มาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นด้วย
อืม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางด้านของกองตำรวจสื่อสารค่ะมอบโล่เชิดชูเกียรติคนดีคิดดีสังคมดีพลเมืองดีเก็บแหวนเพชรสองวงมูลค่า
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ล้านแจ้งสวพ
อืม
เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง ส่งคืนเจ้าของนะคะรวมถึงพลเมืองดีที่พบเด็กพลัดหลงแล้วก็แจ้งประกาศตามหาญาตินะจนพบคุณผู้ฟังนะคะเมื่อช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะคะพลตำรวจตรีกิตติศักดิ์ทองศรีวงศ์ผู้บังคับการกองตำรวจสื่อสารสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะเป็นประธานมอบโล่ประกาศเกียรติคุณในโครงการคนดีคิดดีสังคมดีมอบรางวัลให้กับพลเมืองดีที่เก็บของมีค่าได้แจ้งสวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง นะคะประสานส่งคืนเจ้าของและพลเมืองดีอีกหนึ่งท่านนะคะพบเด็กพลัดหลงก็แจ้งประกาศตามหาญาติจนพบประจำเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยมีคุณสุนัยอังคทวานิชกรรมการผู้จัดการบริษัทวิไลเซ็นเตอร์แอนด์ซันจำกัดผู้ร่วมดำเนินงานสถานีวิทยุสวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง ดรเจตนาศรีวังพลรองกรรมการผู้จัดการบริษัทวิไลเซ็นเตอร์แอนด์ซันจำกัดผู้ร่วมดำเนินงานสถานีวิทยุสวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง นะคะคุณพิชยาอังคทวานิชผู้อำนวยการฝ่ายรายการสวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง และคุณจิตผ่องใสศรีวังพลผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคลและจิตอาสาสัมพันธ์สวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง นะคะร่วมงานที่กองตำรวจสื่อสารอาคารใหม่รามอินทราค่ะ และทางด้านของผู้กำกับการกองตำรวจสื่อสารนะคะพลตำรวจตรีกิติศักดิ์ทองศรีวงศ์ก็ได้เปิดเผยนะคะบอกว่ารู้สึกยินดีค่ะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสจัดทำโครงการคนดีคิดดีสังคมดีเพื่อคัดเลือกผู้มีจิตสำนึกที่ดีมีความซื่อสัตย์สุจริตไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนนะคะ
อืม
โดยมีสถานีวิทยุสวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง เป็นสื่อกลางในการประสานงานระหว่างประชาชนกับประชาชนประชาชนกับหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานอื่นๆกับประชาชนค่ะเพื่อส่งคืนทรัพย์สินให้แก่เจ้าของที่แท้จริงดังนั้นนะคะเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับผู้คนในสังคมปลุกจิตสำนึกปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมพัฒนาตนเองให้มีจิตสาธารณะและค่านิยมในความซื่อสัตย์สุจริตให้กับประชาชนค่ะจึงสมควรให้การยกย่องให้กำลังใจแก่ผู้กระทำความดีเพื่อให้มีกำลังใจที่จะมุ่งมั่นทำความดีต่อไปนะคะสำหรับคนดีคิดดีสังคมดีประจำเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนสามรายนะคะท่านแรกค่ะคุณสมหมายวรโชติท่านนี้ ขับแท็กซี่สีชมพูททหารออ่างสามหนึ่งห้ากทมค่ะแท็กซี่พลเมืองดีเก็บแหวนเพชรสองวงมูลค่า หนึ่งจุดห้า ล้านนะคะ
อืม
แล้วประสานมาที่สวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง ของเราส่งคืนเจ้าของก็คือเมื่อวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้แจ้งเขาลืมของนะแล้วก็ติดต่อมาที่สวพเก้าหนึ่งของเราให้ช่วยประชาสัมพันธ์ตามหา
ค่ะ อืม
แหวนเพชรสองวงนี้นะมูลค่า หนึ่งจุดห้า ล้านไปลืมไว้บนรถแท็กซี่เรียกมาจากโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองแล้วก็ไปลงที่เจริญกรุง
ค่ะ
สามสิบสี่ทับหนึ่ง เพราะว่าเขาเนี่ยนะประสบอุบัติเหตุที่มือมีแผลนะคะหมอก็เลยให้ถอดแหวนเพื่อทำแผลค่ะแล้วหลังจากออกจากโรงพยาบาลก็นั่งรถแท็กซี่ของคุณสมหมายนะแล้วลืมไว้หลังจากที่เราประชาสัมพันธ์ออกอากาศไปก็ได้รับการติดต่อกลับจากคุณสมหมายทันทีนะคะ
อืม
พอตรวจสอบละเอียดตรงกันแล้วจึงนัดหมายส่งคืนที่สวพเก้าหนึ่งของเราค่ะ
ค่ะ
ท่านที่สองก็คือคุณสวัยอคำแท็กซี่สีเขียวเหลืองหนึ่งมม้าคอควายสองหกศูนย์สี่ท่านนี้
อือฮึ
ไปพบเด็กพลัดหลงแล้วโทรมาแจ้งที่สวพเก้าหนึ่งของเราด้วยอยากให้ประกาศตามหาญาตินะคะแล้วก็พาเด็กเนี่ยนะไปฝากไว้ที่สน.ด้วยประสานงานกันจนพบเด็กเหตุการณ์นี้นะคะ
ค่ะ อื ม
เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม
ค่ะ
คุณสวัยนะคะแท็กซี่พลเมืองดีท่านนี้โทรมาที่สวพเก้าหนึ่งเลยบอกว่าให้ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยตามหาญาติของเด็กเล็กคนนึงเล่านะบอกว่าประมาณตีห้าครึ่ง
อืม
คุณสวัยเนี่ยนะกำลังขับรถแท็กซี่จะไปส่งผู้โดยสารที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ค่ะ
แล้วระหว่างผ่านเส้นทางซอยทางลัดสุคนธสวัสดิ์สิบเอ็ดก็ไปเจอเด็กผู้หญิง
อืม
เดินอยู่เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ขวบเองนะ
ค่ะ
เดินอยู่คนเดียวมืดๆไม่มีคนนะคะด้วยความเป็นห่วงเด็กค่ะก็เลยขออนุญาตผู้โดยสาร
อืม
ขอรับเด็กเนี่ยขึ้นรถมาด้วยแล้วพอถามอะไรน้องน้องก็ไม่ได้ตอบยิ้มอย่างเดียวเลย
อื ม
ทีนี้พอส่งผู้โดยสารเสร็จจึงพาเด็กนะคะไปฝากไว้ที่สน.โชคชัยแล้วก็อยู่รอจนตำรวจนะติดต่อญาติได้นะ
อ๋อ
คุณสวัยถึงได้ออกมาขับรถหารายได้ต่อแล้วหลังจากนั้นยังไม่หายห่วงโทรกลับไปสอบถามตำรวจอีกว่าญาติที่ติดต่อไว้เนี่ย
ค่ะ อา ค่ะ
มารับเด็กกลับบ้านแล้วหรือยังอ่าพอโทรไปตำรวจบอกว่าญาติมารับเด็กกลับบ้านแล้วคุณสวัยก็เลยหายห่วงนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์
อื ม อ๋อ ค่ะ
ท่านที่สามค่ะคุณบุญส่งอัมพวาแท็กซี่สีเขียวเหลืองหนึ่งมมขอไข่ห้าหนึ่งห้าหกท่านนี้นะคะเดินทางเข้ามาที่สวพเก้าหนึ่งแจ้งว่าพบกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลข้างในมีเงินสดอยู่
อ๋อ
สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท
ค่ะ
แล้วไม่มีเอกสารอะไรเลย
โอ้
แต่คาดว่าจะเป็นของผู้โดยสารที่เขาเนี่ยรับมาจากปิ่นเกล้าไปส่งใกล้ๆกับโรงแรม Royal River
อืม
ทีมงานก็ตรวจสอบข้อมูลนะคะก็พบนะว่ามีคนที่แจ้งลืมของเข้ามาแล้วรายละเอียดตรงกันค่ะจึงนัดหมายส่งคืนทราบว่าเจ้าของกระเป๋าเป็นอดีตผู้พิพากษานะคะก็ส่งคืนกันเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งสามท่านนี้ก็ถือว่าเป็นคนดีคิดดีสังคมดีด้วยซึ่งผู้ที่รับรางวัลในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีต่อสังคมนะคะในการที่เป็นผู้แสดงออกซึ่งความซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไม่ถือเอาทรัพย์สินของผู้อื่นมาเป็นของตน
ค่ะ
หรือเมื่อพบเห็นเด็กพลัดหลงก็มีความห่วงใยนะคะพร้อมให้ความช่วยเหลือด้วยแล้วสวพ เก้าหนึ่งของเรานะคะสวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่งของเรากองตำรวจสื่อสารสำนักงานแห่งชาติก็พร้อมที่จะเป็นสื่อกลางในการส่งเสริมคนดีคิดดีสังคมดีต่อไปด้วยนะคะ
อืม
มอบรางวัลกันไปแล้วเรียบร้อยเมื่อเช้านี้นะคะ
ค่ะ
ที่กองตำรวจสื่อสารแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยแล้วก็ชื่นชมทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อืมจริงค่ะ
แล้วทุกคนก็สามารถที่จะร่วม
อืม
เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะคะในการเป็นคนดีคิดดีสังคมดีได้ถ้าเกิดว่ามีเก็บของได้ไปเจอเหตุการณ์เด็กพลัดหลงหรือเหตุการณ์ต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะหรือว่าอยากจะบอกต่ออยากประกาศตามหา
อืม <clears throat> ค่ะ อืม
โทรมาได้เลยนะคะหมายเลขโทรฟรีหนึ่งหกสี่สี่หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียของเราก็ได้นะ
ค่ะ
นะคะแฟนเพจ Facebook Twitter หรือว่า X ชื่อเดียวกันเอฟเอ็ม
อืม
เก้าหนึ่ง Trafficpro นะคะ
ค่ะ
อืมมาต่อกันคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะติดตามกันต่อเลย จราจรช่วงเช้าวันจันทร์วันนี้ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเที่ยง
อาใช่แล้วค่ะ
จะเป็นยังไงบ้างพี่ต้น
ก็เดี๋ยวต้องตรวจเช็กกันหน่อย เพราะว่าแหมจราจรนี่เราคาดเดายากเหมือนกันนะ
ถูกต้อง
ค่ะ
อากาศแบบนี้ด้วย
โอ้โฮ
นะ
นะ <chuckles>
ลุ้นฟ้าลุ้นฝนไปด้วยอากาศแปรปรวนด้วยก็ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงไงคะน้องขานะคะทีมงานเที่ยงแล้วค่ะไม่เช้าแล้วก็สรุปมาให้ไงตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงนะณปัจจุบันนี้เป็นยังไงกันบ้างไม่เถียงกันแล้วล่ะไปตามตรงๆเลยดีกว่าเรียวไทม์เลยน้องเสียครับเสีย
ค่ะ อื ม ค่ะ อา
ครับ
ครับอ่ะมาคุยกันหน่อยเมื่อเช้าเห็นบอกว่ารถก็ติดมากเหมือนกันโดยเฉพาะแถวๆหน้าบ้านโสภเก้าหนึ่ง
ครับ
อืมใช่
ท้ายไปแยกราชโยธินเลยใช่ไหมเสีย
ใช่ใช่ครับรถเยอะเฉยๆครับเป็นปกติของแยกเกษตรครับ
อืมอ่ะจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วครับสถานการณ์ช่วงเที่ยง
ก็ตอนนี้ตรงแยกเกษตรก็ชะลอตัวเล็กๆน้อยๆก่อนเข้าสัญญาณไฟแค่นั้นครับก็ติดมาจากปัญหาเข้าสัญญาณไฟแค่นั้นครับ
ค่ะแต่ว่าดีกว่าตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ครับก็ปล่อยสัญญาณไฟเรื่อยๆครับส่วนด้านขาเข้าก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีครับ
ค่ะนะคะ
รัชดารัชดาก็จะมีติดขัดช่วงเข้าอโศกมนตรีเท่านั้นครับทั้งสองฝั่งเข้าออกที่จะเข้าไปทางอโศกก็ช่วงพักเที่ยงครับ
อืม
ขาเข้าท้ายอยู่ใต้ทางพิเศษศรีรัตน์ขาออกท้ายก็อยู่หน้าสวนเบญจกิติครับที่เข้าอโศกส่วนด้านถนนสุขุมวิทเข้าแยกอโศกมนตรีตอนนี้ก็มีท้ายอยู่สุขุมวิทยี่สิบหกขาออกมาจากนานา
ค่ะ
ท้ายก็อยู่ตรงบีเทสนานาครับก็เข้าอโศกติดขัดส่วนรอบแยกปทุมวันเวลานี้ก็มีปัญหาติดขัดทั้งฝั่งเพลินจิตไปปทุมวันแล้วก็ฝั่งพระรามหนึ่งที่จะมาทางแยกปทุมวันก็ติดฝั่งพญาไทมาละด้านแยกปทุมวันเองก็มีชะลอตัวนะครับก็เวลานี้ก็เริ่มมีปัญหาสะดุดครับบริเวณด้านแยกปทุมวันเนื่องจากที่สนามศุภชลาศัยยังคงมีการจัดแข่งการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่สามสิบเอ็ดครับ
อืม ค่ะ เนาะวันนี้อีกวันหนึ่งสิบเจ็ดแล้วก็เดี๋ยว
จนถึงวันที่ยี่สิบสองครับ
สิบ สิบสิบเจ็ดแล้วก็วันไหนอีกนะครับ
ก็จนถึงวันที่ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองใช่ไหม
ใช่ยี่สิบสองพฤศจิกายนก็รถจะมากหน่อยของแยกปทุมวันสนามศุภชลาศัย
อื ม เพราะตอนแรกเห็นคิวเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบห้าสิบเจ็ดสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบสองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อนะนี่แหละก็เลยต้องแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันด้วยสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะ
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะไปต่อ
ก็ส่วนจุดอื่นๆจุดอื่นๆก็ด้านรอบในเมืองตอนนี้ก็ด้านถนนราชดำเนินในถนนสนามชัยที่จะเข้าไปทางด้านแยกป้อมพระเดชก็รถจะชะลอตัวหน่อยครับส่วนทางด้านถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าที่จะข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเข้ามาทางผ่านที่พบก็รถชะลอตัวเนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันแรกครับที่ประชาชนจากต่างจังหวัดครับเข้ามากราบพระบรมศพครับ
ค่ะ
ก็จะมีรถบัสเข้าออกมาในตัวพระนครจำนวนมากหน่อยครับตั้งแต่เช้าเลย
อือหือ
ก็วันนี้เป็นวันแรกที่ประชาชนจากต่างจังหวัดเดินทางเข้ามาครับก็รถบัสหลายคันก็ทยอยเข้าทยอยออกอยู่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ นะทางเจ้าหน้าที่ก็มีการอำนวยความสะดวกให้สำหรับเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะทางด้านของ
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
เอ่อ ตำรวจแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง วันก่อนได้มีโอกาสพูดคุยนะคะ ก็มีการเตรียมแผนให้ใช่ไหมในการรองรับแล้วก็ดำเนินการเรื่องของเส้นทางแล้วก็สถานที่จอดรถต่างๆนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้ามาเนาะน้องเสีย
ใช่ใช่ครับส่วนใหญ่ก็ก็ต่างจังหวัดก็ส่วนใหญ่จะอ่าเป็นรถบัสเข้ามาครับ
ครับ ครับผม
ครับผมส่วนจุดอื่นๆเวลานี้เยาวราชก็จะชะลอตัวหน่อยตรงด้านแยกเฉลิมบุรีไปทางตลาดเก่าเยาวราชครับ
ค่ะ
ก็รถชะลอตัวพระรามสี่ ขาออกก็จะติดขัดช่วงสามย่านออกไปทางใต้ด่วนพระรามสี่ครับขาเข้าก็จะมีติดขัดช่วงด้านแยกศาลาแดงมาทางสามย่านหัวลำโพงครับก็ปริมาณรถมากแล้วนั้นครับด้านบนทางหลวงเจ็ดทางหลวงเก้าเวลานี้สองสายทางนี้ยังไม่มีปัญหานะครับส่วนด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ก็ชะลอตัวอยู่จุดเดียวครับงานซ่อมโครงสร้างสะพานตรงหลักกิโลเมตรที่สี่
อืม ค่ะ
ทิศทางมุ่งหน้าไปทางพระรามสองครับท้ายก็อยู่บนสะพานกาญจนาภิเษกครับส่วนมุ่งหน้าบางแก้วไม่มีปัญหาครับ
ครับผมนะคะ ภาพรวมช่วงเที่ยงนะน้องเสียนะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังอยู่ในเส้นทางไหนบ้าง ติดขัดอยู่หรือเปล่ายังไงนะคะ หรือว่า เอ๊ะกำลังจะถึงแล้วล่ะ แต่ข้างหน้าติดจังเลย
อา จะได้ทราบสาเหตุกันนะคะ
อ๋อ ค่ะ เผื่อมาเส้นทางเดียวกันนี้ แล้วก็วันนี้บอกเลยนะ
อา
คุณผู้ฟัง คุณผู้ชมกทมปริมณฑลนะคะ
ค่ะ
คาดการณ์กันไว้ร้อยละสามสิบ แถมจะมี เขาบอกว่าอาจจะมีลมแรง
อื้อฮือ
นะคะ บางแห่งแล้วก็มีเมฆบางส่วนด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้กทมก็มีการแจ้งเตือนแล้วนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม สิบเจ็ดถึง
ค่ะ
ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเนี่ย จากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ที่บอกว่าไทยตอนบนจะมีอากาศแปรปรวน
อืม
มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ แล้วหลังจากนั้น
อือฮึ
อุณหภูมิจะลดลง
อืม
อากาศจะเย็นถึงหนาว
นะคะ อันนี้ อันนั้นคือภาคเหนือใช่ไหม?
อ๋อ จะได้สัมผัสกันไหมล่ะ
กรุงเทพเนี่ยไม่รู้
นะคะ
อาจจะได้เย็น ๆ แหละ
ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อืม
อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาค่ะ พี่ต้นว่าจะหนาวไหมเล่า
ก็
นะ
ก็น่าจะเย็นขึ้น
เย็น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 ๆนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของอากาศคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็ต้องนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ มาต่อกันสำหรับเรื่องของการเดินทางค่ะ เมื่อสักครู่น้องเสียก็รายงานเรื่องของสภาพการจราจรให้แล้วนะนะคะ พี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพพระพันปีหลวงนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ก็จะมีการปิดจุดคัดกรอง สิบสามนาฬิกา เนื่องจากว่ามีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังคุณผู้ชมติดตามกันอยู่ ก็วางแผนกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาเดี๋ยวดูข้อมูลเพิ่มเติมกันให้ คุณผู้ฟังเดินทางเส้นทางไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวดิฉันดูเพิ่มเติมให้นะ เผื่อใครจะวางแผนกันนะคะ มี ข้อมูลนี้แหละ คุณผู้ฟังนะคะสำหรับ ในวันนี้ที่มีการประกาศมาจากทางกรุงเทพมหานครด้วยนะคะพี่น้องประชาชนทั่วสารทิศค่ะ หกพันสามร้อยสาม คนเดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพพระพันปีหลวงนะคะแล้วก็ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้จะปิดจุดคัดกรองเวลา สิบสามนาฬิกาเนื่องจากมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลนะคะกรุงเทพมหานครก็ดำเนินงานตามภารกิจด้านต่างๆในการดูแลและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางมาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่ง ดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังนะคะเพื่อเป็นการ ให้ทุกท่านเนี่ยได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสมพระเกียรตินะคะ
อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้มีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะคะ หกพันสามร้อยสาม คนค่ะกรุงเทพมหานครก็เปิดให้ประชาชนเข้าจุดคัดกรองตั้งแต่เวลา
ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที แล้วในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเมื่อวานนี้นะคะที่เราได้ย้ำกันว่ามีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพ หกพันสามร้อยสาม คนยอดสะสมยอดสะสมตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาณขณะนี้นะคะ
ค่ะ
ยอดเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด
อืม
ตุลาคมจนถึง สิบหก พฤศจิกายน หกแปด
ค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คนค่ะเพราะฉะนั้นมาย้ำในเรื่องของช่วงเวลาที่สำนักงานพระราชวังนะคะสำนักพระราชวังนะคะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ค่ะ
สี่ช่วงเวลาค่ะนะคะสี่ช่วงเวลาก็คือช่วงที่หนึ่ง แปดนาฬิกาจนถึง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีช่วงที่สอง สิบสองนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะช่วงที่สาม สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีช่วงที่สี่ค่ะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะและที่ต้องย้ำอีกหนึ่งเรื่องก็คือสำนัก พระราชวังค่ะประกาศ
ค่ะ
แจ้งการเปิดให้เข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เนื่องจากมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลดังนั้นนะคะจึงเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่
อืม
แปดนาฬิกาจนถึง สิบสี่นาฬิกาค่ะโดยจะปิดจุดคัดกรองเวลา สิบสามนาฬิกานะคะส่วนการเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปจะเปิดให้เข้าชมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสองนาฬิกานะคะเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็ได้นะคะผนึกกำลังการบูรณาการการทำงานร่วมกันในการอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระพันปีหลวงด้วยนะคะการเดินทางก็กระทรวงคมนาคมก็จัดรถขสมกนะเดินรถ สิบหกเส้นทาง
อืม ค่ะ
นะมีเรือข้ามฟากมีเรือด่วนเจ้าพระยาให้บริการรับส่งฟรีด้วยส่วนทางด้านของ กสทช
ค่ะ
และ เอ็น ที ก็เปิดให้บริการสายด่วน หนึ่งแปดหนึ่งแปด
อืม
โทรฟรีด้วยนะคะ ให้ข้อมูลให้คำแนะนำแก่ประชาชนเกี่ยวกับการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องเส้นทางการแต่งกาย
อืม
ช่วงเวลาเข้ากราบ และการร่วมบริจาคสิ่งของหรือว่าอาหารด้วย แต่นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือ
อืม ค่ะ
จุดบริการยืม แล้วก็คืนเครื่องแต่งกายที่สุภาพด้วย
อ๋อ
ก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่อาจจะแต่งกายไม่ครบถ้วนตามระเบียบนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือสำหรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ค่ะ อืม
โปรดแต่งกายสุภาพนะคะ
ค่ะ
แต่งกายสุภาพไว้ทุกข์ สีดำหรือขาว เสื้อคอปก รองเท้าหุ้มส้น งดเสื้อคอกลม งดแขนกุด งดกางเกงหรือว่ากระโปรงสั้น
อืม
งดกางเกงหรือว่ากระโปรงยีนนะคะ
ค่ะ
สุภาพสตรีนะ ต้องสวมกระโปรงหรือว่าผ้านุ่งยาวคลุมเข่าเท่านั้นนะคะ นักเรียนนักศึกษาควรสวมเครื่องแบบที่ถูกต้องตามระเบียบนะคะ ก็แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันด้วยนะคะ
ค่ะ
มาต่อกันพี่ต้น แวะมาดูหน่อยไหม
อา
นะคะ ทักทายกันสักนิดนึง เราพูดคุยกันมาสักครู่หนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมต่างๆกับทุกท่านในช่วงคุยข่าวเที่ยงด้วยนี่
ค่ะ
คุณสู้สู้ทักทายมานะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ
เที่ยงนี้มีใครเดินทางกับเราบ้างนะนะคะ ทุกช่องทาง
ใช่แล้วหาชื่อเดียวกันเลยนะคะ
ทุก
เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง Trafficpro ค่ะ
ค่ะนะคะ มาแวบมาช่องแดงคุณวุฒิไกร
<chuckles>
สวัสดีตอนเที่ยงครับผม
ค่ะ
เที่ยงนี้ผมฟังอยู่ซอยพุทธบูชาสามสิบหกแถวนี้ เขาบอกว่ามีฝนเป็นละอองละอองนะ
อ
อ๋อ ฝนืมาแล้ว
ม
ท้องฟ้าครึ้มอากาศแถวนี้สามสิบองศาครับผม
โอ
แห้ มแถมเมนูมื้อเที่ยงมาด้วย
เป็นอะไรเอ่ยวันนี้
ข้าวผัดปู อื
อ๋อ
ม นะคะ แหม น่าทานตามมาก แล้วก็ทักทายคุณนราพรด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยที่เดินทางด้วยกัน
ใช่ นราพร ค่ะ
แล้วก็แบ่งปันข้อมูลการเดินทางกันด้วย มาต่อกันเดี๋ยวนะ ทีมงานบอกว่ามีเพิ่มเติมข้อมูลนี้เข้ามาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ นี่พี่ต้นผู้ว่าอ่างทอง สั่งเร่งซ่อมถนนทางหลวง
อ๋อ
สามสิบสาม ป่าโมกสุพรรณ คืนผิวถนน แล้วก็เปิดให้ประชาชนได้สัญจรโดยเร็วพี่ต้นคะ
ค่ะ ก็เรียกว่าเส้นทางสัญจรนี่สำคัญเลยทีเดียวนะคะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองวันนี้ไปลงพื้นที่ทางหลวงหมายเลข
ค่ะ
สามสิบสาม
ค่ะ
สุพรรณบุรีป่าโมกสายเอเชีย จุดนี้มีน้ำท่วมขังการจราจรนะคะ บริเวณแยกหมวดการทางป่าโมกในพื้นที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ก็ระยะทางยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเลยค่ะ ระดับน้ำเนี่ยสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรเลยนะคะ ตั้งแต่ปั๊มปตท.ไปจนถึงด้านหน้าหมู่บ้านทำกลอง ก็ไม่สามารถสัญจรไปมาได้เลยอ่ะ เป็นระยะเวลามากกว่า หนึ่งสัปดาห์แล้ว
อืม
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะคะ ท่านไปสอบถามเรื่องแนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะคืนผิวจราจร ให้สามารถใช้งานได้เนี่ย ก็เป็นการสอบถามจากแขวงทางหลวงอ่างทอง อบต.เอกราช
ค่ะ
เทศบาล เอ่อ เทศบาลตำบลป่าโมก แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งพบว่าจะมีการทำแนวคันดินทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เพื่อกั้น เอ่อ กันน้ำจากฝั่งตำบลนรสิงห์ไม่ให้เอ่อ
อืม
เข้ามาในพื้นที่ตำบลเอกราช คือไม่ให้เข้ามาเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะจากนั้นจะใช้ถุงบิ๊กแบ็คเข้าไปอุดในจุดที่มันลึก
ค่ะ
คาดว่าดำเนินการตรงจุดนี้ประมาณ สอง วัน จากนั้นจะใช้เครื่องสูบน้ำระยะไกลของศูนย์ปภเขตสองสุพรรณบุรี สูบน้ำในพื้นที่ออกนะคะ ก็คาดว่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สอง วัน และ เอ่อ เพราะว่าหากว่าจะปล่อยให้น้ำแห้งตามปกติเนี่ย น่าจะใช้เวลามากกว่า หนึ่ง เดือน จากนั้นเนี่ยแขวงทางหลวงอ่างทองจะเข้าตรวจสอบความแข็งแรงของถนนค่ะ
อืม
ก่อนที่จะเปิดให้รถเนี่ยสัญจรได้ตามปกตินะคะ
ค่ะ นี่อัปเดตให้ทราบกันสำหรับพื้นที่อ่างทองคุณผู้ฟังคะ
ค่ะ
เร่งดำเนินการกันอย่างเต็มที่ด้วยเนาะ
อืม
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวนะ ดิฉันแวบมาดูข้อมูลให้ก่อน เผื่อมีท่านใดเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ทางโซเชียลของเราด้วยนะคะ เรื่องเรื่องของการเดินทางด้วย มีใครเดินทางเพิ่มเติมด้วยกันบ้างคุณยองยองทีม สวัสดียามเที่ยงครับสองสาว แถวแถวธรรมศาสตร์รังสิตก็มีเม็ดเม็ดแล้วครับฝน นี่ไงวันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่มีการคาดการไว้
ก็จะกระจายกระจายไป
เริ่มมีละอองละอองมาแล้ว
ใช่
นะคะ ไม่น้อยเหมือนกัน บ้านสวพเก้าหนึ่งของเราแถวแถวเกษตรเสนานี่ครึ้มตั้งแต่เช้าเลยค่ะคุณผู้ฟังนะคะ
<chuckles> ค่ะ ใช่แล้ว
อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ อ่ะ มาต่อกัน
เป็นเรื่องของภูเขาไฟ
ไปต่างประเทศเลย
นะคะ
ภูเขาไฟซากุระชิมะปะทุนะคะ เห็นบอกว่าให้มีการเฝ้าระวังค่ะสำหรับที่ญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็ระงับเที่ยวบินไปแล้วด้วย
คือมันพุ่งสูงประมาณ สี่ กิโลเมตรกว่าคุณนะคะ
ค่ะ
เป็นความคืบหน้าจากประเทศญี่ปุ่นนะนะคะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นมีการรายงานว่าเกิดเหตุภูเขาไฟซากุระจิมะในจังหวัดคาโกชิมะทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นเนี่ย มันเกิดการปะทุขึ้นมาช่วงเช้าตรู่ของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ส่งผลให้เถ้าถ่านแล้วก็ควันเนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากกว่า สี่พันสี่ร้อย เมตร หรือ
ค่ะ
สี่ กิโลเมตรกว่าๆเลยทีเดียว
อืม
เจ้าหน้าที่ในจังหวัดคาโงชิมะบนเกาะคิวชูนะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟลูกนี้เนี่ยระบุว่ายังไม่มีรายงานเรื่องความเสียหาย ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทุของภูเขาไฟในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
โดยสำนักงานอุตุนิยมวิทยาออกประกาศนะคะ ให้ประชาชนในบางพื้นที่ของจังหวัดคาโงชิมะ แล้วก็มิยาซากิที่อยู่ติดกันเนี่ยให้เฝ้าระวังเถ้าถ่านจากภูเขา เอ่อ ภูเขาไฟนะคะ แล้วก็นอกจากนี้มีรายงานด้วยค่ะว่าทางการประกาศยกเลิกเที่ยวบินทั้งเข้าและออกเนี่ยอย่างน้อยนะคะ คือ สามสิบ เที่ยวบินจากสนามบินคาโงชิมะเพื่อความปลอดภัย ส่วนระดับการเตือนภัยในภาพรวมสำหรับภูเขาไฟยังคงอยู่ที่ระดับสามจากทั้งหมดคือเขามีห้าระดับนะคะ
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าประชาชนที่อยู่โดยรอบเนี่ยห้ามเข้าใกล้ภูเขาไฟ
อืม
ทั้งนี้นะคะภูเขาไฟซากุระจิมะเนี่ยถือเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นที่สุดของญี่ปุ่นอีกหนึ่งลูก ความสูงของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด เมตรด้วยกัน ตั้งอยู่ที่ปลายสุดของเกาะคิวชูค่ะ เป็นภูเขาไฟที่มีการปะทุอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะคะเอ่อโดยการปะทุครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเก้า ครั้งนั้นเนี่ยกลุ่มควันแล้วก็เท่าฐานเนี่ยพุ่งขึ้นไปสูงถึง ห้า กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เพิ่งจะมีการปะทุใหญ่อีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ก็คือ
อ๋อ ค่ะ
สิบสี่ กุมภาพันธ์
อืม
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีนะคะเรื่องของการปะทุขึ้นมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันมาต่อเนื่องเลย
อ๋อ
เอาว่าไล่มาตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะที่ผ่านมา แล้วก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งประเทศนะคะที่ตั้งอยู่ในพื้นที่วงแหวนไฟ จึงมีภูเขาไฟจำนวนมากโดยปัจจุบันเนี่ยภูเขาไฟยังคงครุกรุ่นอยู่เฉพาะญี่ปุ่นนะคะนับได้
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลูกด้วยกัน หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของภูเขาไฟที่ยังครุกรุ่นอยู่ทั่วโลกค่ะ
อืม นะคะ นี่แหละก็อีกหนึ่งข้อมูลที่
อืม
นำมาบอกต่อกันนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ค่ะ
เนาะบ้านเขาขอไฟ
ใช่
เราต้องระงับเที่ยวบินด้วยยังมีผลกระทบนะคะ ก็เลยต้องอัปเดตให้ทราบกันด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
มาต่อกันคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะนี่มีคุณศรีนินนำแต่โชค บอกว่าสวัสดีวันใหม่ครับ คุณออนนี่เสียงหวานที่ดาฟ้าฝนพายุดิน ครบเลยเนาะ แล้วคุณหมอต้นครับ
<chuckles> ค่ะ
ส่งภาพแจ้ง สิบสี่ ไปให้ครับ รถมากแต่ตามกันดีครับ มีทานข้าวกันด้วยนะครับอ๋อ
อ๋อ
นะแล้วก็นี่เขาเป็นแฟนนางงามไง
ค่ะ
คุณศรีนินนำแต่โชคนะคะ
อา ยังไงเอ่ย
สิบเก้า นี้พี่ต้น Miss Universe
วันพุธ
รอบพรีลิมนะคะ ส่งใจให้น้องวีนาครับ คว้ามงสามครับ ส่วนรอบตัดสินคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาย
อืมวันศุกร์
นอ่ะ วันศุกร์ก็รอติดตามให้กำลังใจชมเชียร์กันได้นะคุณผู้ฟังค่ะ แล้วก็ติดตามได้เนาะ ถ่ายทอดสดทาง S Play นะคะอ่ะ ไว้รอติดตามและให้กำลังใจกันสำหรับน้องวีนาปวีนาซิงห์นะคะ
อืม
แล้วก็การประกวด Miss Universe ในครั้งนี้ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ อา
นะคะ มาเหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนิดเดียวเองนะคะ แวบๆ เดี๋ยวไปแวบๆดูข้อมูลให้เผื่อมีข้อมูลด่วนก่อนจะหมดเวลากันไปดูเหมือนเที่ยงนี้หมดเวลาไวมากนะคะ
<chuckles> ค่ะ อา
แป๊บเดียวเองจะไปแล้วนะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังย้ำให้นะ คุณไวยพจน์บอกว่าซอยอุดมสุข สามสิบ ฝนตกใช้ที่ปัดน้ำฝนระดับหนึ่ง
อื
นี่ไง
ม
ฝนเริ่มทยอยมานะคะ
มา แล้วมาแล้ว <chuckles>
คุณศรีนินก่อนหน้านี้ก็บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขฝนเริ่มลงเม็ดโปรยปลาย
ค่ะ
โอ้ฝนมาไวเหมือนกัน
อา
นะเพิ่งจะเที่ยงกว่าๆ
ค่ะ
บ่ายๆแบบนี้ฝนมาแล้วคุณผู้ฟังเดี๋ยวลุ้นกันช่วงชั่วโมงเร่งด่วนสี่โมงเย็น
โอ้ อย่าเลย <chuckles>
เขาจะเทกระหน่ำลงมาเพื่อส่งเรากลับบ้านไหม
ขอกลับบ้านก่อนได้ไหมอะ <chuckles>
นะคะเที่ยงนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ผลิตรายการและข่าว